สถานีวิทยุสราญรมย์ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับผม
ค่ะ
พบกันเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
อ่ะมีเสียงเลย <laughs> มีเสียงเลยยังไม่ทันแนะนำเลย <laughs> นะครับอ่าไม่เป็นไรวันนี้ท่านผู้ฟังทราบแล้วว่าไม่ได้มาคนเดียวนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีน้องที่เคยมาร่วมรายการแล้วด้วยนะครับวันนี้
ค่ะใช่แล้วค่ะ
เชิญน้องมาร่วมจัดรายการอีกครั้งหนึ่งอ่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อสุภาพิษอิสระเศรษฐพงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อฟิวเจอร์ค่ะ วันนี้มาเป็นผู้ช่วยในรายการของพี่ออฟวันนี้อีกแล้ว
ครับผมอันนี้ถือว่าเป็นรายการของกระทรวงการต่างประเทศละกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รายการเราคืออาเซียนเนี่ย เรียกว่าเรตติ้งสูงมาก
โอ้โห
นะครับมีผู้ที่โอ้ยขอประทานโทษจริงๆเลยอันนี้ เป็นเสียงแทรกซ้อนนิดนึงนะครับ ยังไงก็ตามเราจะต้องดำเนินรายการต่อไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
น้องฟิวเจอร์นิดนึงคือเมื่อกี้พูดถึงเรตติ้งของรายการ
ค่ะ ค่ะ
ก็มี รายรายการอื่นนะนะที่เขาพยายามที่จะแข่ง
ค่ะ
เรตติ้งกับเรานะครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าผู้ดำเนินรายการก็เดินมาด้อมๆมองๆเราเมื่อกี้นะครับคุณคุณ
ค่ะ คุณวรยา
วรยานะครับรื่นบุตรเนี่ยนะครับรู้สึกว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่กรมสารนิเทศนี่ก็พยายามที่จะขโมยเรตติ้งแล้วก็แฟนรายการของผมไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแฟนรายการที่เคยส่งจดหมายมาก็ยังส่งจดหมายมาอยู่อย่างต่อเนื่อง
มาพูดคุยอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม เมื่อกี้ดูแล้วครั้งสุดท้ายที่ส่งมาก็ตั้งแต่เดือนกันยายน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ค่ะ
มีเดือนพฤศจิกายนก็ยังมีส่งมานะครับเพราะฉะนั้นแฟนรายการก็ยังเหนียวแน่นอยู่
ค่ะค่ะใช่ค่ะ เหนียวแน่นมากส่งมา
นะครับ และใครที่ยังไม่เคยฟังรายการนี้เนี่ยขอบอกเลยนะครับว่าเป็นรายการที่เต็มไปด้วยสาระความรู้และความบันเทิงด้วย
ทักทาย ค่ะ
ยิ่งน้องฟิวเจอร์มาช่วยนี่ความบันเทิงล้นหลาม
ล้วนๆเลยความบันเทิง
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีสาระด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้รายการเรามีสีสันนิดนึงเพราะว่าเรามีน้องสาวนะครับซึ่งยังเป็นนักศึกษาอยู่เลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับฟิวเจอร์เนี่ยมาช่วยงานอยู่ได้ สองสาม เดือนแล้วเนอะ
เดือนเข้าเดือนที่สี่แล้วค่ะ
อ่าแล้วก็ จะ พูดแล้วมันสะเทือนใจก็คือเดี๋ยวหนูก็จะ
เดี๋ยวก็จะไปศึกษาต่อแล้วค่ะ
ก็คือใกล้จบแล้วด้วยนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเรียน
ค่ะ ค่ะ
ของตัวเองด้วยนะครับได้เรียนรู้มีประสบการณ์ในการทำงานกับที่กระทรวงการต่างประเทศด้วยนะครับวันนี้ยังไม่ได้พูดเกี่ยวกับว่าให้ฟิวเจอร์มาลาท่านผู้ฟังเพราะว่ายังไม่ไปนะครับจนถึงปลายเดือนนี้
ค่ะ ค่ะ ยังไม่ไปค่ะยังอยู่ต่อ ค่ะ
นะครับยังช่วยงานอยู่แต่ว่าสิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตอนนี้กำลังเข้มข้นมากใช่ไหมครับฟิวเจอร์
อืม ใช่แล้วค่ะ
ครับ รายการเราคืออาเซียนวันนี้เนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะเป็น วัน พฤหัสบดีนี้ด้วยคือสัปดาห์นี้เนี่ย
ค่ะ
เราจะนำ เรียกว่าการ เรียกน้ำย่อยละกันนะครับ
อืม
เกี่ยวกับการประชุมที่สำคัญประจำปีนะครับ
อืมค่ะ
เป็นการประชุมครั้งใหญ่ที่สุดว่าได้เลยนะครับของปีนี้ของอาเซียน
ค่ะ อืม
แล้วก็ยิ่งสำคัญไปกว่าก็คือว่าปีนี้เราจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนแล้วในปลายปีนะครับเพราะฉะนั้นการประชุมครั้งนี้เนี่ย
อาเซียนใช่ค่ะ
ย่อมมีความสำคัญมากๆเลยนะครับการประชุมที่พี่พูดถึงน้องฟิวเจอร์คะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ให้เอกสารไปแล้ว
ก็คือการประชุมสุดยอดอาเซียนหรืออาเซียน Summit นั่นเองนะคะ
เก่งมากนะครับ
ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะ ประเทศมาเลเซียค่ะ
อ่าถูกต้องนะครับ
ค่ะ
มาเลเซียเนี่ยเขาเป็นประธานอาเซียนปีนี้นะเรียกว่า chairman ของอาเซียนปีนี้นะครับแล้วเขาก็เออเป็นเอ่อ
อืม ใช่ ค่ะ
ผู้จัดการประชุมหลักๆมาโดยต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับ
อืม ค่ะ
เอ่อจริงๆตามกฎบัตร charter เอ่อกับกฎบัตรอาเซียนนะครับหรืออาเซียน
อาเซียน
Charter เนี่ย
ค่ะ
ระบุไว้ว่าในแต่ละปีเนี่ยจะต้องมีการประชุมสุดยอดสองครั้งนะครับ
สองครั้ง
การประชุมสุดยอดอาเซียนหรือที่เรียกว่าอาเซียน Summit ที่น้องฟิวเจอร์พูดแล้วนะครับ
ค่ะ
มีไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับในปีนี้เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ครั้งนั้นเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของปีเอ่อของปีนะครับ
ค่ะ
ครั้งที่ยี่สิบหกนะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของปีก็จะมีสองครั้งนะครับก็เป็นครั้งที่ยี่สิบเจ็ด นะครับ
อืม
ซึ่งความแตกต่างนะครับก็คือว่าในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งแรกเนี่ยจะเป็นเฉพาะระหว่างผู้นำ ของประเทศสมาชิกอาเซียน นะครับสิบประเทศเท่านั้น
อ๋อ สิบประเทศค่ะ
นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยถ้าหนูดูตามกำหนดการประชุมเห็นไหมคะก็จะเขียนว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ยี่สิบเจ็ดและ
ค่ะ และการประชุมที่เกี่ยวข้อง
นี่มันมีคำว่าและการประชุมที่เกี่ยวข้องถ้าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า
การประชุมที่เกี่ยวข้อง
related summits
อ๋อค่ะ
นะครับ summits เติม s ด้วยแปลว่ามีการประชุมสุดยอดเนี่ยนะครับ
นี่
การประชุม
<laughs>
ระดับผู้นำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อื่นๆด้วยเอ๊ะแล้วมันเป็นการประชุมอะไรนะครับการประชุมสุดยอดอื่นๆที่ว่าเนี่ยหรือการประชุมที่เกี่ยวข้องที่ว่าเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือไม่ใช่เฉพาะระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนแล้ว แต่ผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียนสิบประเทศเนี่ยจะพบกับผู้นำประเทศอื่นด้วย
อืม ประเทศคู่เจรจาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ถูกต้องเก่งมากนะครับคำว่าคู่เจรจาท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการรู้จักดีแล้วนะครับ Dialogue Partners นะครับก็จะมีการประชุมต่างๆที่
ค่ะ ค่ะ
ท่าน ผู้นำของประเทศสมาชิกอาเซียนสิบประเทศเนี่ยไปพบกับผู้นำประเทศอื่นด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งในรายการเนี่ยเดี๋ยวจะไล่เรียงกันไปนะครับเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยอย่างที่บอกเพื่อให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้ ข้อมูลล่าสุดแล้วกันว่าจะมีการประชุมอะไรบ้างนะครับ
อืม ชมอะไรบ้าง ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อเรียกได้ว่า จำนวนมากทีเดียวนะครับ
อืม
ถ้าดูตามจำนวนแล้วนะครับนับแล้วนะครับ จะมีการประชุมทั้งสิ้นเนี่ย ที่เป็นหลักๆนะ
ค่ะ
สิบสองการประชุม
สิบสองการประชุม
สิบสองการประชุมเลยเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังว่าสิบสองการประชุมนี้มีอะไรบ้างนะครับ
อืม ค่ะน่าสนใจมาก
ครับผมแล้วยังมีเขาเรียกว่า งาน ที่เป็นงานเสริม
อืมงานเสริม
นะ sideline กิจกรรมเสริม
<laughs> โอเค
นะ sideline event นะครับ อีก จำนวนหนึ่งเลยแต่ที่เชิญท่านนายกที่เด่นๆเนี่ยมีเอ่อเป็น sideline event ด้านเศรษฐกิจนะครับเป็นเหตุการณ์หรือการประชุมย่อยที่เกิดขึ้นอีกสองการประชุม
อือหือค่ะ
นะครับ สิบสองบวกสองแล้วนะ
สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่การประชุมละ
นะครับ อ่านอกจากนี้เนี่ยยังมีการลงนามเอกสารอีกจำนวนมากนะครับเอ่อเอกสารที่ลงนามเนี่ยถือว่าเป็นเอกสารสำคัญมากซึ่งเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ามีเอกสารอะไรบ้างนะครับ
อืมค่ะ
เอ่อเป็นเอกสารที่จะต้องให้ผู้นำทั้งสิบประเทศเนี่ยลงนาม เอ่อจำนวนสามฉบับ
สามฉบับ
สามฉบับนะครับและมีเอกสารที่ผู้นำต้องให้การรับรองนะครับภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า adoption นะครับ
อืมค่ะ
อีก สิบแปดฉบับ
อืมเยอะมาก
ถือว่าสุดยอดไหม
สุดยอดมาก
สมชื่อไหม
สมชื่อเลยค่ะ
เป็นการประชุมสุดยอดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อเดี๋ยวเอ่อเราเริ่มจากตรงส่วนของภาพรวมก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ฟิวเจอร์ว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็การประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมันมีภาพรวมอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ภาพรวมก็คือว่าเอ่ออย่างที่บอกไปแล้วนะครับมีจำนวนหลายการประชุมเลยนะครับสิบสองการประชุมหลักบวกกับอีกเอ่อหลักๆก็คือสอง
ค่ะ
sideline
ค่ะ
event นะครับแล้วก็มีเอ่อเอกสารผลลัพธ์อะไรต่างๆอีกนะครับเอ่ออย่างที่บอกเป็นการประชุมครั้งที่สองภายใต้การเป็นประธานของ
มาเลเซีย
มาเลเซียปีนี้นะครับซึ่งเอ่อมาเลเซียก็เป็นเจ้าภาพจัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่า
หัวเรือใหญ่เจ้าภาพ
เจ้าภาพอืมเป็นประธานของการประชุม
ค่ะ
เอ่อทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็จะมีพิธี เอ่อที่จะส่งมอบตำแหน่งประธานด้วยนะครับในช่วงท้ายของการประชุมซึ่งปีหน้าใครจะเป็นประธานอาเซียนรู้ไหม
ค่ะ ค่ะ เอ่อเอ่อสปปลาวหรือเปล่าคะ
เก่งมากนะครับ
เย
อันนี้นี่ทำการบ้านมาดี
่ ทำกันว่ามันดีมากค่ะ
นะครับปีหน้าก็จะเป็นสปป.ลาวซึ่ง การนับนะครับการดำรงตำแหน่งประธานเนี่ยเขาเริ่มนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะสิ้นสุด
จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยก็ยังเป็น
ก็คือสิ้นสุด เป็นมาเลเซียอยู่แต่ว่าก็มีพิธีส่งมอบ
มาเลเซียอยู่ นะครับ พิธีส่งมอบแล้วตั้งแต่ตอน
แต่ตอนประชุม
ช่วงการประชุมนี้นะครับเอ๊ะเมื่อกี้บอกวันที่ไปหรือยัง
อ๋อค่ะ ยังเลยว่าเราจะประชุมวันที่เท่าไหร่
อ่าวันที่เท่าไหร่จ๊ะ
วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เป็นเวลาจำนวน ห้า วันด้วยกัน
นั่นรวมแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับมันมีการประชุมจำนวนมากเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วสำหรับระดับผู้นำนะครับก็คือจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้นำเนี่ยก็จะเดินทางไปถึงที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยน่าจะประมาณวันที่ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ นะครับอย่างอย่างอย่างเร็ว
ค่ะ
นะครับ สิบเก้า นะครับแล้วก็ ยี่สิบ เนี่ยน่าจะไปถึงแล้วนะครับ
ค่ะ
เอ่อซึ่งเอ่อต้องบอกเป็นเกร็ดนิดหนึ่งว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการประชุมผู้นำด้วย
อืม
ของเขตเศรษฐกิจที่เรียกว่า เอเปก
เอเปก
เคยได้ยินไหม
ค่ะ
Asia Pacific Economic
Economic เอ่อ Cooperation
เก่งมากนะครับ เอเปก ย่อมาจาก Asia Pacific Economic Cooperation นะครับซึ่ง
ค่ะ
ท่านผู้นำ หลายๆชาติเนี่ยก็ที่จะมาประชุมที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็จะไปที่กรุงมะนิลาซึ่งเป็น
ที่ อืม
ที่ที่จัดการประชุมสุดยอด
เอเปก
เอเปก นะครับผู้นำ
ค่ะ
เอเปก ในปีนี้นะครับเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเป็นประธาน
ค่ะ
เอเปก ปีนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะเดินทางมาถึงกันเนี่ยประมาณ ยี่สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยแหละครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็จะประชุมกันทั้งวันเลยเดี๋ยวจะ
อืม
ไล่เรียงให้ฟังว่ามีประชุมอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับแต่ที่หนูบอกว่า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยมันมีการประชุมอื่นๆก่อน
ค่ะ
หน้าก็คือระดับ ย่อยลงมา
เยอะมา
นะครับถ้าดูจากวันที่สิบแปดมีการประชุมของ
เอ่อ เจ้าหน้าที่อาวุโสแล้วก็คณะค่ะ
จริงๆแล้วก็ยังไม่มีการประชุมนะมี welcoming dinner ก่อนนะครับก็คืองานเลี้ยงก่อนแล้วก็ถึงมีการประชุม
ค่ะ ประชุม
วันที่สิบเก้านะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือในส่วนของเจ้าหน้าที่อาวุโสระดับปลัดกระทรวง
ค่ะ
นะครับไปประชุมกันก่อนเตรียมตัวก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จะ
ค่ะ
เริ่มมีคณะของระดับรัฐมนตรีไป
มนตรีค่ะ
ในวันที่สิบเก้านั่นแหละนะครับซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันที่ยี่สิบวันศุกร์เนี่ยถึงมีการประชุมระดับรัฐมนตรี
อืมค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไล่เลี่ยงกันนะครับเพื่อเตรียมตัว
ค่อยๆลำดับความสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ แล้วก็ ค่อนข้างจะนะดูสิประชุมกันวันเสาร์อาทิตย์นะฮะวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองก็จะเป็น
ค่ะ ของท่านผู้นำ
คราวถึงท่านผู้นำแล้วครับที่จะประชุมกันอ่ะเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
เอาตามกำหนดการเลยเพื่อที่ว่าท่านผู้ฟังของเราจะได้ไม่
ค่ะ
ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ ได้ข้อมูลที่ล่าสุด
ใช่แล้ว
เอาไปแบบว่าคุยขโมงโฉงเฉงกับคนต่างๆได้เลยว่าเนี่ยฉันรู้แล้วนะว่ากำหนดการการประชุมอาเซียนซัมมิตปีนี้เป็นอย่างไรนะครับ
เนี่ยค่ะ
วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเลยครับน้องฟิวเจอร์ครับเริ่มด้วยอะไรครับ
เริ่มด้วยจะมีพิธีการเปิดประชุมสุดยอดอาเซียนนะคะ
ครับ
ต่อมา
พิธีเปิดเนี่ยก็อาจจะมี เชิงสัญลักษณ์หน่อยนะเพราะว่าปีนี้สำคัญมากนะครับอันแน่นอนภาพที่จะเห็นมาก็คือผู้นำจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกัน
อืม อย่างนี้ ค่ะ ผู้นำจับมือไขว้กัน ค่ะ
เหมือนว่าไม่มีวันจะพลากไป โอเค
เพลงนี้ทงคอนเซปต์มากเลยกับการประชุมครั้งนี้นะคะจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
จับมือกันไว้ด้วยไปด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ฟังด้วยว่าท่านนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีเอ่อ เรียกว่า วิสัยทัศน์อย่างไรนะครับแต่อันนี้เก็บไว้ตรงส่วนของ
ค่ะ เก็บไปก่อนค่ะ
สาระนะครับ
ค่ะ
พิธีเปิดเนี่ยก็จะมีเชิงสัญลักษณ์ที่พี่พูดถึงเนี่ยก็คือในเรื่องของการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นธีมหลักเลยเป็นหัวข้อหลักเลยว่าเรากำลังจะประกาศการจัดตั้งการเป็นประชาคมอาเซียนขึ้นมานะครับซึ่งมันเกี่ยวข้องกับตัวเอกสารผลลัพธ์ด้วย
อืม ค่ะ อืม ของอาเซียน ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องของการประชุมนี้นะครับหลังพิธีเปิดแล้วก็
ค่ะ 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 จะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่สิบเจ็ด
แน่นอน ไม่ใช่เปิดการประชุมแล้วปิดเลยต้องประชุมก่อน
<laughs> ต้องประชุมก่อน
นะครับเพราะฉะนั้นก็นั่งประชุมกันไปตามเวลาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะครับหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นสิบประเทศนะครับผู้นำ
ค่ะ
สิบประเทศอย่างที่เรียนนะครับท่านนายกดาโตสรีนาจิบอับดุลราซักนะครับนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียก็จะเป็นประธานนะครับการประชุมนี้แล้วก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
กำหนดการท่านนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับท่านพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
จันทร์โอชาก็จะไปเป็น
ค่ะ ผู้ร่วม
ผู้ผู้เข้าร่วมแน่นอนแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยไปนะครับในฐานะผู้นำของประเทศไทยนะครับ
ผู้เข้าร่วม คนไหน ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีการลงนามอนุสัญญาฉบับหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ว่าด้วยการต่อต้านการค้ามนุษย์โดยเฉพาะสตรีและเด็กค่ะ
โอเค
ค่ะ
ประเด็นสำคัญมาก
ค่ะ
เรื่องการต่อต้านการค้ามนุษย์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า trafficking in persons นะครับและในตัวอนุสัญญาอันนี้เนี่ยระบุว่าโดยเฉพาะสตรีและเด็กด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราให้
ค่ะ ค่ะ
ความสำคัญนะครับกับ
ค่ะ
สิทธิ
สิทธิมนุษยชน
ขั้นพื้นฐานของมนุษย์นะครับแล้วก็สตรีและเด็กซึ่งตกเป็นเหยื่อได้ง่ายในเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากถือว่าเป็นเอกสารสำคัญชิ้นหนึ่งเลยนะครับที่จะมีการลงนามนะครับหนึ่งฉบับแล้วนะที่ลงนามนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีอีกสองฉบับคืออะไรอ่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต่อหลังจากการลงนามอนุสัญญานี้แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะก็จะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนจีนนะคะครั้งที่สิบแปดเกิดขึ้น
อ่าเอาละเห็นไหมเริ่มแล้วมีพบกับ
มาแล้ว คู่เจรจาค่ะ
Dialogue Partner ครับผมพบกับจีนนะครับต่อจากนั้น
ค่ะ ก็จะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดียนะคะครั้งที่สิบสามค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อีหนู เขามีพักกินข้าวไหมเนี่ยท่านจะได้ <laughs> ไม่ได้ระบุไว้
มีค่ะมีเบรกไม่ได้ระบุไว้แต่ว่าก็
เออแต่ว่าก่อนการประชุมสุดยอดอาเซียนจีนเนี่ย
ก็จะมีการพัก
ให้ท่านให้ท่านทานข้าวสักชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่ในการประชุมเนี่ยติดติดติดกันเนี่ยเชื่อไหมว่ามัน ดีเลย์อะ
อืม
เวลาเนี่ยมันจะไม่ตรงตามนั้นนะครับโอเคพบจีนก่อนในช่วงบ่ายนะครับแล้วก็มาพบกับ
ค่ะ ค่ะ อินเดียค่ะ
ครับท่านนายกรัฐมนตรีอินเดียก็จะมานะครับ
ค่ะ
ท่าน โมดีโมดีนะครับท่านโมดีท่านนายกรัฐมนตรีของอินเดียก็จะมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็
ต่อมาก็จะเป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนบวกสามนะคะ
อ่าบวกสามนี่อะไรคะ
เอ่อ
นี่
ญี่ปุ่น
ถูกต้อง
เกาหลี
ถูกต้องเกาหลีใต้นะเกาหลีที่ว่าก็คือสาธารณรัฐเกาหลีหรือเกาหลีใต้นะครับแล้วก็
ค่ะ เกาหลี อ่าอินเดียอ่าออสเตรเลีย
no
นิวซีแลนด์
no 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 no
อ่าจีน
จีนนะครับ
จีนญี่ปุ่น
ฉะนั้นเนี่ยท่านนายกจีนเนี่ยท่านมาประชุม
ก็จะมาประชุม
เสร็จแล้วมีอินเดียขั้นนิดนึงท่านก็จะกลับมาประชุมในกรอบบวกสามนะครับอาเซียนบวกสามนะครับหลังจากนั้นก็จะประชุมอะไรอีกต่อ
ก็ แล้วก็ ประชุม อ๋อค่ะ ค่ะ การประชุมระหว่างผู้นำอาเซียนบวกสามกับสภาธุรกิจเอเชียตะวันออกค่ะ
อ่านี่อันนี้เป็นเรียกได้ว่าเอ่อเป็นการประชุมที่เอ่อสำคัญเพราะว่ามีการพบกับภาคธุรกิจ
ค่ะ ธุรกิจ
ภาคเอกชนมาพบด้วย
ค่ะ
ซึ่งสภาธุรกิจอันนี้เป็นสภาธุรกิจเอเชียตะวันออกนะครับ
ค่ะ
หมายความว่ารวมภาคธุรกิจของจีนเกาหลีใต้และญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็ผู้นำของสิบสามประเทศก็คือสมาชิกอาเซียนสิบประเทศ
ไทยญี่ปุ่น ค่ะ เชียงอาเซียน แล้วก็คู่เที่ยว
และอีกสามประเทศมานั่งคุยกันในที่ประชุมด้วยเลยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นยังไม่จบ อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ยหกโมงเข้าไปแล้ว
หกโมง
นะฮะหกโมงก็ยังไม่เลิกประชุมนะครับยังประชุมต่อจนถึงทุ่มสิบห้าทุกการประชุมเนี่ยประมาณ
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงนะครับกับกับผู้นำแต่ว่าก็จะหลากหลายกันไปอย่างเช่นจีนกับอินเดียเนี่ยก็หนึ่งชั่วโมงนะครับ
หนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาบวกสามเนี่ยจะชั่วโมงสิบห้านาทีเพราะว่าจำนวนคนเยอะขึ้น
ค่ะ เยอะกว่าค่ะ
แต่ว่าพอมาพบกับภาคธุรกิจจะเหลือแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับเพราะว่าเวลาน้อยนะครับก็จะเป็นตัวแทนของภาคธุรกิจมาคุย
ครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยการประชุมสุดยอด
อาเซียนสหรัฐอเมริกาค่ะ
นี่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคาดว่านะครับตอนนี้ก็รอยืนยันอยู่
ค่ะ
ท่านประธานาธิบดี
อืม
สหรัฐอเมริกาท่านประธานาธิบดีบารักโอบามาก็จะมาเข้าร่วมการประชุมด้วย
ค่ะ บารักโอบามา อืมค่ะ
ทุกปีเนี่ยท่านมาถ้าไม่ติดอะไรนะฮะมีอยู่ปีเดียวเองที่
ค่ะ
มีปรากฏการณ์ shutdown อะนะครับที่
อืม ชัดดาวน์แบงคอก
มีปัญหาไม่ใช่ shutdown Bangkok
<laughs> ชัดดาวน์
shutdown ของรัฐบาลของ
บาน สหรัฐอเมริกาค่ะ
สหรัฐอเมริกา นะครับตอนนั้นมีปัญหาก็เลยท่านต้องอยู่นะครับคอยคุมสถานการณ์ควบคุมสถานการณ์ในประเทศ
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็
จบไปละสำหรับภารกิจวันนี้
วันแรก นะครับ
วันแรก
เยอะมากนะครับจนถึงทุ่มกว่าเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วถึงสองทุ่มครึ่งเนี่ยถึงมี gala dinner
ค่ะ
รับประทานอาหารงานเลี้ยงนะครับ
ค่ะ
gala dinner เนี่ยก็จะจัดใหญ่หน่อยบวกภริยาด้วยนะครับแล้วก็เชิญคณะที่สำคัญสำคัญด้วย
อืม ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีต่างๆนะครับท่าน
ปลัดกระทรวง
ถูกต้องนะครับในระดับสูง
ค่ะ
ต่อเลยแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
โปรแกรมวันอาทิตย์มีอะไรครับผม
จะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนนิวซีแลนด์เพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ครบรอบ สี่สิบ ปีค่ะ
อืม ซึ่ง
ซึ่ง
ปีนี้เนี่ยเผอิญเลยพอดีนะครับก็คือนิวซีแลนด์มีความสัมพันธ์กับ
ค่ะ
อาเซียนครบรอบ สี่สิบ ปี
ค่ะ
ถือว่าใช้ภาษาอังกฤษว่า commemorative summit นะครับเพื่อ
ค่ะ
commemorate ก็คือเพื่อเฉลิมฉลอง
ค่ะ
ครบรอบความสัมพันธ์นะครับก็เริ่มแต่เช้าเลยวันอาทิตย์พบกับนิวซีแลนด์ก่อน
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ก็น่าจะมาเพราะว่ามันเป็นการประชุมพิเศษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยนิวซีแลนด์ไม่ได้มีกลไกการประชุมระดับผู้นำเป็นประจำนะ
อืมค่ะ
ที่มีเป็นประจำเนี่ยมีแค่ห้า นะครับคือจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้อินเดียและสหรัฐอเมริกา
ใช่อินเดีย อ๋อค่ะ
นะครับปรากฏว่าปีนี้นิวซีแลนด์จังหวะพอดี สี่สิบปีความสัมพันธ์
อืม
เลยมาประชุม
มีการชุม
นะครับมีการประชุมนัดพิเศษนะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นจะมีการ
มีการลงนามปฏิญญากรุงกัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยการจัดตั้งประชาคมอาเซียนในปี สองพันสิบห้า นะคะ
คริสตศักราชนะครับ
ค่ะ แล้วก็ปฏิญญากรุงกัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยอาเซียนคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า มุ่งไปด้วยกัน
มุ่งหน้าไปด้วยกันนะครับอันนี้แปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองฉบับ ปฏิญญาสองฉบับสำคัญมากเขาเอาเลยเลยมามาลงนามกันวันอาทิตย์เอ่ออีกวันหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นคือเมื่อวานเนี้ยเมื่อวันเสาร์อะมีไม่ใช่เมื่อวานสิใช่ไหมวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมีการลงนามอนุสัญญาเรื่องการค้ามนุษย์ไปแล้ว
อืม ค่ะ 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 มนุษย์ค่ะ
นะครับวันที่ยี่สิบสองวันอาทิตย์เนี่ยก็มีการลงนามด้วยนะครับเป็นการลงนามปฏิญญาสองฉบับ
อ๋อ ปฏิญญา ค่ะ
ปฏิญญาที่เรียกว่ากรุงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยเพราะว่าอย่างเรามีปฏิญญากรุงเทพจัดตั้งอาเซียนใช่ไหมฮะเพื่อเมื่อ
จะ อืม ค่ะ
สี่สิบแปด ปีที่แล้วเรียกว่า
ค่ะ
Bangkok Declaration อันนี้ก็จะเป็นกัวลาลัมเปอร์
กัวลาลัมเปอร์
Declaration
อืม
นะครับสองอันอันนึงคือการจัดตั้งประชาคมอาเซียน
ตั้งประชาคมอาเซียน
นะครับถ้าเอาตัวคำภาษาอังกฤษเลยนะพี่อ่านให้ฟังนะครับเขาใช้คำว่า
ค่ะ
Kuala Lumpur Declaration on the Establishment
อืม
of the ASEAN Community นะครับ
ค่ะ
ก็คือ เพื่อจัดตั้ง
เพื่อจัดตั้ง
อาเซียน ประชาคมอาเซียนเลย
ค่ะ
นะครับอีกฉบับหนึ่ง
และอีกฉบับ ปฏิญญากรุงกัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยอาเซียนคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
อ่ามุ่งหน้าไปด้วยกันนะครับอันนี้แปลมาจากภาษาอังกฤษว่า
ค่ะ
Kuala Lumpur Declaration on ASEAN twenty twenty-five และมีจุดคู่นะ
ค่ะ โคลอน
Forging Ahead Together
อืม
อ่า
Forging ahead together
Forging Ahead Together นะครับเป็นปฏิญญาที่ กล่าวถึงวิสัยทัศน์นั่นเอง
อืมวิสัยทัศน์
นะครับ ครับที่ผ่านมาเนี่ยอาเซียนเนี่ยได้ดำเนินการมาจนจะจัดตั้งประชาคมภายในปลายปีนี้นะครับปรากฏว่าในปีนี้แหละเป็นปีที่สำคัญที่เรา
ค่ะ
ต้องคิด ว่าหลังปี
สองพันสิบห้า เราจะทำอะไร
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
นะครับก็ได้ออกมาเป็นตัวปฏิญญาตัวนี้นะครับซึ่งมาจากการพัฒนาโดยคณะทำงานระดับสูงนะครับแล้วก็คุยกันว่ามีประเด็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวปฏิญญาตัวนี้ก็จะระบุถึงวิสัยทัศน์นะครับเลยเรียกว่าอาเซียน
อืม
สองพันยี่สิบห้า เพราะว่าอีกกี่ปีข้างหน้า
สิบปีข้างหน้า
ถูกต้องนะครับวิสัยทัศน์อีกสิบปีข้างหน้า
ค่ะ สิบปีข้างหน้า
เป็น vision ของอาเซียน post สองพันสิบห้า vision นะครับหรือว่า
ค่ะ
vision สองพันยี่สิบห้า ก็ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งในส่วนของรายละเอียดของตัวปฏิญญาอันนี้มันมีอะไรหรือเปล่า มันมีเอกสารแนบด้วย
อืม
เอกสารแนบเนี่ยก็จะมีตัว Vision สองพันยี่สิบห้า ที่พี่พูดถึงก็คือตัววิสัยทัศน์นะครับเอกสารแนบอีกสามฉบับเนี่ยจะเป็นเหมือนแผนงานของแต่ละเสา
ค่ะ ค่ะ อืม แพลน
ถูกต้อง
ค่ะ
จะเรียกว่า work plan จะเรียกว่า blueprint
แผน
หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
แต่เป็นแผนงานที่ระบุไว้ว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย ประชาคมการเมืองและความมั่นคง ประชาคมเศรษฐกิจ
ประชาคมเศรษฐกิจประชาคมสังคมและวัฒนธรรม
จะทำอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือสามเสาหลักของประชาคมอาเซียน ซึ่งก่อตั้ง โดยปฏิญญา ฉบับ
อ๋อฉบับนี้
ที่เราพูดไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ปฏิญญาตัวนี้ก็จะระบุรายละเอียดว่าในอีกสิบปีข้างหน้าจะทำอะไร
ปีข้างหน้าจะทำอะไร ค่ะ
เป็นไง ยอดเยี่ยมไหม
สุดยอดเลย
นะครับ อ้าว ยังมีประชุมอีกต้องหลายอย่างนะ
ใช่แล้วค่ะอีก
ในวันนั้นแต่เราหมดเวลา
ค่ะ หมดเวลางั้นเอาไว้คุยกันเทปหน้าครั้งหน้า
ทำไงดีอะ ครั้งหน้าในวันพฤหัสบดีได้ไหมน้องฟิวเจอร์มา
ได้ค่ะ
เราให้ท่านผู้ฟังทราบอีกทีว่า
ค่ะ
ไอ้การประชุมที่เหลือหลังจากการลงนามปฏิญญาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเนี่ย ยังมีการประชุมต่ออีก
ค่ะมี
ในช่วงสายๆไปจนถึงเย็นค่ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นการบอกให้ท่านผู้ฟังเนี่ยติดตามรายการ
ใช่แล้วจะติดตามได้ที่ไหนบ้างคะพี่ออฟ
ก็ติดตามได้ทาง YouTube ก็ได้นะ เพราะจริงๆเราก็ออก
ค่ะ
YouTube ด้วยนะครับ ที่ saranrom radio นะครับ saranrom radio นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือดูรายการวิดีโอต่างต่างๆอื่นๆนะครับจากกระทรวงการต่างประเทศได้ทาง
ค่ะ
YouTube เอ็ม เอฟ เอ Thailand ด้วย
ค่ะ
นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศ เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ของกรมอาเซียนนะครับ
โคเซียนค่ะ
ก็คือแค่ เอ่อ พอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็
th slash ASEAN
ถูกต้อง slash ASEAN
ค่ะ
ก็จะเข้าไปดูข้อมูลได้เกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ วันนี้ รวดเร็วมากเวลา
<laughs> เวลาผ่านไปเร็วมาก
ทำไมอ่ะ มันครึ่งชั่วโมงมันหมดไปอย่างรวดเร็ว
ใช่แล้ว
นะครับ ถามคำถามนิดนึงละกันในนาทีสุดท้าย
ได้เลยค่ะ
พี่ขอถามคำถามง่ายมากนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ฟังเขาร่วมสนุกกัน ก็คือว่าการประชุมสุดยอดอาเซียนหรืออาเซียนซัมมิตครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ และจัดขึ้น ระหว่างวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
ถึงวันที่เท่าไหร่ เอาเฉพาะวันที่มีการประชุม สุดยอดนะ
สุดยอด
สุดยอดหมายถึงสุดยอดระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนแล้วก็
เซียนครับคุณ
สุดยอด ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนกับคู่เจรจา
เทชมาเซียน ชื่อจ่าค่ะ
นะครับ มีสองวันใบให้ว่าสองวัน
ค่ะ
นะครับ
ที่พี่ออฟได้กล่าวไป
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยอ่ะ
ค่ะ
นะครับ ครั้งที่เท่าไหร่นะครับ
<laughs> วันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่และ ที่ไหนนะครับ
ค่ะ
วันนี้รายการเราคืออาเซียนหมดแล้ว หมดเวลาลงแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวน้องฟิวเจอร์มาเล่าให้ฟังรายละเอียดต่อไปเรื่องกำหนดการในวันพฤหัสบดีนี้
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
นะจ๊ะ
ค่ะ
งั้นน้องฟิวเจอร์ลาท่านผู้ฟังเลย
ค่ะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ